ในสังคมในอนาคตค่ะถ้าเกิดว่าเรารองรับสังคมสูงวัยไม่ดี ดูแลผู้สูงอายุแล้วเขายิ่งมีคุณภาพชีวิตที่แย่ลงเนี่ยค่ะคนอาจจะกลัวการแก่10 ปีข้างหน้าสังคมสูงวัยประเทศไทยจะรองรับได้ผู้สูงอายุจะมีสุขภาวะที่ดี ไม่ได้เกิดจากโชคช่วยหรือว่าเกิดด้วยความบังเอิญ สภาพสังคม สภาพบ้านที่อยู่อาศัย เอื้อให้ผู้สูงอายุเป็น Active Aging จริงหรือไม่ สิ่งนี้ต้องมาดูในเชิงของนโยบาย เจตคติหรือมุมมองที่ต่างกันของแต่ละเจเนอเรชันนะคะก็อาจจะทำให้การดูแลผู้สูงอายุ หรือมุมมองที่มีค่ะก็อาจจะต่างกันไปได้ มีงานวิจัยออกมาว่าผู้ที่อายุน้อยค่ะจะมองคำนี้เนี่ยในเชิงแง่ลบมากกว่า แต่ว่าผู้ที่สูงวัยแล้วจริงๆเนี่ยค่ะมักจะมองคำนี้แตกต่างกัน มักจะมองว่ามันคือการปรับตัวตามข้อจำกัดของร่างกาย แล้วก็การที่จะใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความหมาย ในสังคมในอนาคตค่ะถ้าเกิดว่าเรารองรับสังคมสูงวัยไม่ดี เช่นประเทศไทยเราดูแลผู้สูงอายุแล้วเขายิ่งมีคุณภาพชีวิตที่แย่ลงเนี่ยค่ะคนอาจจะกลัวการแก่ ถ้าเป็นในเชิงของนโยบายประเทศนะคะเราก็จะต้องป้องกันไม่ให้เกิด worst case scenario คือเราต้องดูก่อนว่าภาพที่มันแย่ที่สุดอย่างในเล่มวิจัยเนี่ยค่ะก็คือภาพที่ชื่อว่า hopeless elder misery คืนวันอันแสนเศร้าของผู้สูงอายุ ก็อาจจะเกิดเรื่องของคนไร้บ้าน หรือว่าอาจจะเกิดเรื่องของงานไม่มีนะคะขาดรายได้ไปแล้วก็ที่อยู่อาศัยต่างๆ ก็อาจจะขาดปัจจัย 4 ภาพที่มันดีที่สุด ก็คือชื่อภาพว่าเป็น elderly euphoria ก็คือหมายความว่าเป็นคืนวันที่แบบว่าเป็นสุขล้นของผู้สูงอายุนะคะ สิ่งนี้เนี่ยจะทำได้เนี่ยก็ต้องเกิดจากการเตรียมการ 10 ปีข้างหน้าสังคมสูงวัยประเทศไทยจะรองรับได้ผู้สูงอายุจะมีสุขภาวะที่ดี ไม่ได้เกิดจากโชคช่วย หรือว่าเกิดด้วยความบังเอิญ ระบบสาธารณสุข ระบบการดูแลสุขภาพทำยังไงให้ health span ของผู้คนสามารถขยายมากขึ้นทำยังไงให้ผู้คนมีงานทำผู้สูงอายุยังคงมีงานทำและมีการเตรียมตัวมีความรู้ความเข้าใจเนี่ยค่ะหรือว่าในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน สภาพสังคม สภาพบ้านที่อยู่อาศัย เอื้อให้ผู้สูงอายุเป็น Active Aging จริงหรือไม่ สิ่งนี้ต้องมาดูในเชิงของนโยบาย ถ้าประเทศเราเตรียมงานผู้สูงอายุแล้วนะคะมีระบบดูแลสุขภาพที่ดี แต่การที่เราเข้าสู่ digital society เราเป็นสังคมก้มหน้าไม่ได้มาแบบ connect กันแบบนี้ค่ะก็อาจจะเกิดความเหงาซึมเศร้าได้นะคะคือการมองในเรื่องของนโยบายต้องมองให้เป็นองค์รวม แต่ก็มุ่งเน้นในเรื่องของ Active กับ Healthy Aging เป็นเป้าหมายสำคัญค่ะสิ่งนี้ต้องกลับมา revise เลยค่ะว่าเราเตรียมความพร้อมแล้วหรือยังเพราะไม่งั้นประเทศไทยน่าเป็นห่วงมากแน่นอน สิ่งที่งานวิจัยดูอะค่ะก็คือว่า เราเน้นในเรื่องของสุขภาวะของผู้สูงอายุ ไว้ทุกท่านลองเช็คดูกับผู้สูงอายุที่บ้านตนเอง หรือว่าเช็คดูกับเราก็ได้ว่าเมื่อเราไปเป็นผู้สูงวัยแล้วเนี่ยมีความพร้อมในด้าน well-being 10 มิตินี้หรือเปล่า ด้านแรกก็คือในส่วนของ physical well-being หรือว่าทางสุขภาพกาย ด้านที่ 2 คือ emotional well-being สุขภาพทางจิตใจนั่นเอง แล้วก็ด้านที่ 3 ก็คือ spiritual well-being อันนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการที่จะเป็นผู้สูงอายุแล้วมีความสุข ด้านต่อมาก็คือในส่วนของ social well-being การที่จะสูงวัยก็จะต้องมีสังคมนะคะ ยังคง connect กับผู้อื่น ไม่งั้นก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพจิตได้ แล้วก็ด้านต่อมาเนี่ยก็คือ environmental well-being เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยหรือเปล่านะคะ ส่งเสริมต่อสุขภาพหรือไม่ แล้วก็ต่อมานะคะก็คือในส่วนของ occupational well-being นะคะ ทั้งในส่วนของอาชีพของผู้สูงอายุรวมถึง intelligence well-being ค่ะ ในเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ ส่วนของมิติ digital well-being แล้วก็ในด้านสุดท้ายเนี่ยคือ creative well-being อนาคตของสังคมสูงวัยค่ะจะต้องขยายไม่ใช่แค่ในส่วนของ life span แต่ต้องมุ่งสู่ health span ผู้สูงอายุจะต้องเป็นทั้ง active แล้วก็ healthy aging นี่คือสิ่งที่องค์การอนามัยโลกมุ่งเน้น ปัจจัยตัวที่2ค่ะก็คือในส่วนของสิทธิสวัสดิการ การเงินของผู้สูงอายุเองเป็นปัจจัยมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของทั้ง ประกันสุขภาพ ประกันชีวิตต่างๆเนี่ยยังจะต้องปรับตัวอีกเยอะมาก เพราะประกันสุขภาพทุกวันนี้ก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของแบบว่าโอเค ไปสู่เมื่อป่วยแล้ว ความจริงอาจจะเป็น reform ในรูปแบบใหม่ เช่น ประกันสุขภาพที่ส่งเสริมการป้องกันสุขภาพ ปัจจัยตัวที่ 3 คือเรื่องของ infrastructure คือในส่วนของ universal design การออกแบบใช่ค่ะ ที่รองรับสูงวัยและรองรับคนทุกวัยด้วยเช่นกัน